ขนลุกซู่เลยครับจังหวะนี้ฮุนเซนรีบหิ้วเฉินจื้อใส่พานถวายจีนทันที สงสัยภาพมาดูโรโดนอุ้มยังติดตา งานนี้พี่แกกลัวเกมหรือแค่รีบตัดหางหนีตายก่อนโดนเองครับเนี่ย อ้าว สวัสดีครับคุณผู้ฟัง วันนี้วันที่ แปด มกราคม พศ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า มีเรื่องร้อนๆที่คนไทยตาดำๆอย่างเราต้องรู้ครับ เพราะนี่ไม่ใช่แค่เรื่องไกลตัว แต่มันคือเรื่องของเฉินจื้อ เจ้าพ่อสแกมเมอร์พันล้านที่เพิ่งโดนจับเมื่อวานนี่แหละครับ โอ้โห บอกเลยว่าไทม์ไลน์มันโป๊ะเชะมากๆ จนอดคิดไม่ได้ว่ามีใครบางคนกำลังหนาวหนาวร้อนร้อนๆอยู่หรือเปล่า เมื่อวานนี้ครับ วันที่ เจ็ด มกราคม รัฐบาลกัมพูชาเขาออกมาแถลงการณ์แบบเป็นทางการเลยครับว่า ได้ทำการจับกุมตัวนายเฉินจื้อ ชายวัย สามสิบแปด ปี ซึ่งเป็นเจ้าของกลุ่มบริษัท Prince Group อันยิ่งใหญ่ในกัมพูชา พร้อมกับลูกน้องคนจีนอีก สอง คนเรียบร้อยแล้ว แต่ที่น่าสนใจคือ เขาจับปุ๊บ รีบส่งตัวขึ้นเครื่องบินส่งกลับไปให้ทางการจีนทันที ตั้งแต่วันอังคารที่ หก มกราคมที่ผ่านมาครับ โดยอ้างข้อหาความร่วมมือในการปราบปรามอาชญากรรมข้ามชาติ อื้อหือไวจริง ๆ ไวยิ่งกว่าการมนิดหนุ่มอีกครับคุณผู้ฟัง ประเด็นที่คนทั้งโลกกำลังจับตามองตาไม่กระพริบเลยก็คือทำไมต้องรีบขนาดนี้ แล้วทำไมต้องส่งให้จีน เดี๋ยวเรามาแกะรอยกันทีละเปลาะครับ เพราะเรื่องนี้มันมีเงางำที่โยงไปถึงเหตุการณ์ระดับโลกที่เพิ่งเกิดขึ้นเมื่อไม่กี่วันก่อนหน้านี้เองครับ ก่อนอื่นเรามาทำความรู้จักกับเฉินจื้อ หรือที่ใครหลายคนเรียกเขาว่าเสี่ยเฉินกันหน่อยดีกว่าครับ ว่าหมอนี่มันใหญ่คับฟ้ามาจากไหนทำไมการจับกุมตัวเขาถึงสั่นสะเทือนวงการสีเทาไปทั่วเอเชียขนาดนี้ คุณผู้ฟังครับ เฉินจื้อไม่ใช่ตาสีตาสาที่ไหนนะครับ เขาคือมหาเศรษฐีเชื้อสายจีน ที่เข้ามาทำมาหากินในกัมพูชา จนร่ำรวยระดับหมื่นล้านแสนล้าน เขาเป็นเจ้าของอาณาจักร Prince Group ซึ่งมีธุรกิจในเครือเยอะแยะไปหมด ทั้งอสังหาริมทรัพย์ ธนาคาร ห้างสรรพสินค้า โรงแรม เรียกว่ามองไปทางไหนในพนมเปญหรือสีหนุวิล ก็ต้องเจอโลโก้บริษัทของเขาเต็มไปหมดครับ แต่ความพีคไม่ได้อยู่ที่ความรวยครับ มันอยู่ที่connection ของเขาครับ เฉินจื้อได้รับสัญชาติกัมพูชา และที่สำคัญเขาเคยได้รับแต่งตั้งให้เป็นที่ปรึกษาให้กับนายกรัฐมนตรีฮุนมาเน็ก รวมถึงพ่อของเขาอย่างสมเด็จอัครมหาเสนาบดีเดโชฮุนเซนด้วยครับ โอ้โห ใกล้ชิดขนาดไหนคิดดูเอาเองครับ มีรูปถ่ายยืนยิ้มแป้นแล่นคู่กันในทำเนียบรัฐบาลว่อนอินเทอร์เน็ตไปหมดครับ ไม่พอแค่นั้นนะครับ เขายังได้รับพระราชทานยศเป็นเนียกอกนาอีกด้วย ซึ่งไอยศเนี่ยมันไม่ใช่ใครจะได้มาง่าย ๆนะครับ มันเป็นยศสูงสุดสำหรับมหาเศรษฐีที่ทำคุณประโยชน์ หรือบริจาคเงินเยอะๆให้กับประเทศกัมพูชา เรียกว่าเป็นระดับ วี วี ไอ พี ที่ใครๆก็ต้องเกรงใจครับ
อ้าว แล้วคนระดับ วี วี ไอ พี ขนาดนี้ ทำไมจู่ๆถึงโดนจับ ทำไมถึงกลายเป็นนักโทษที่ต้องรีบส่งตัวกลับจีนแบบด่วนจี๋ไปรษณีย์จ๋าขนาดนี้ เรื่องมันแดงขึ้นมาก็เมื่อเดือนตุลาคมปีที่แล้วนี่เองครับคุณผู้ฟัง ตอนนั้นสหรัฐอเมริกากับอังกฤษเขาจับมือกันประกาศคว่ำบาตรหรือ sanctions ใส่ชื่อของเฉินจื้อกับบริษัทในเครือของเขาแบบเต็มคาราเบลเลยครับ โดยกล่าวหาว่าเบื้องหลังฉากหน้าธุรกิจที่ดูหรูหราไฮโซเนี่ยแท้จริงแล้วเฉินจื้อคือหัวหน้าเครือข่ายสแกมคริปโต และแก๊งหลอกลวงออนไลน์ที่ใหญ่ที่สุดในเอเชียครับ สหรัฐขุดข้อมูลออกมาแฉยับเลยครับว่าเครือข่ายของเฉินจื้อเนี่ยใช้ค่ายกักกัน หรือที่เรียกว่า scam compound ในกัมพูชาอย่างน้อย สิบ แห่ง บังคับใช้แรงงานคนนับหมื่นคน ย้ำนะครับว่านับหมื่นคน ซึ่งในจำนวนนี้มีคนไทย คนเวียดนาม คนมาเลเซีย และคนจากทั่วเอเชียที่ถูกหลอก ถูกค้ามนุษย์เอาไปขังไว้ แล้วบังคับให้ทำงานหลอกลวงชาวบ้านชาวช่องครับ รูปแบบการหลอกลวงที่พวกนี้ถนัดที่สุดก็คือสิ่งที่เรียกว่า Pig Butchering หรือการเชือดหมูครับ ชื่อฟังดูโหดร้ายใช่ไหมครับ แต่วิธีการของมันเลือดเย็นยิ่งกว่าครับ คือการให้หน้าม้าทักไลน์ทัก Facebook ไปตีสนิทกับเหยื่อทำทีเป็นหนุ่มหล่อสาวสวย รวยเก่ง คุยกันจนเหยื่อตายใจ หลงรักหรือนับถือเป็นพี่เป็นน้อง จากนั้นก็ชวนลงทุนครับ ลงทุนเทรดคริปโตบ้าง ลงทุนหุ้นต่างประเทศบ้าง แรก ๆ ก็ให้กำไรตายใจ พอเหยื่อทุ่มเงินก้อนโตลงไป ตุ้ม ปิดเว็บหนี เชิดเงินหายวับไปกับตา สหรัฐประเมินว่าเครือข่ายของเฉินจื้อเนี่ยหลอกเงินเหยื่อทั่วโลกไปแล้ว คิดเป็นเงินไทยก็หลักแสนล้านบาทเลยนะครับคุณผู้ฟัง ความเสียหายมันมหาศาลมากครับ ไม่ใช่แค่เรื่องเงิน แต่เป็นเรื่องของชีวิตคนด้วย คนที่ถูกหลอกไปทำงาน ถ้าทำยอดไม่ได้ก็โดนซ้อม โดนช็อตไฟฟ้า โดนขู่สารพัด มันคือนรกบนดินดีๆ นี่เองครับ และไทยเราเองก็เป็นหนึ่งในประเทศที่ได้รับผลกระทบหนักมาก มีคนไทยโดนหลอกไปทำงานที่นั่นเยอะแยะที่ยังไม่ได้กลับบ้าน ทางกระทรวงยุติธรรมสหรัฐหรือ ดี โอ เจ เนี่ยเขาถึงขั้นฟ้องร้องลับหลังจำเลย ตั้งข้อหาฉ้อโกง ฟอกเงิน และเกี่ยวข้องกับการค้ามนุษย์บังคับใช้แรงงานมาตั้งแต่ปี สองพันสิบห้า แล้วครับ เรียกว่าตามกลิ่นมานาน แต่เพิ่งจะมาเช็คบิลเอาจริงเอาจังเอาช่วงหลังๆนี่เอง พอสหรัฐประกาศคว่ำบาตรปุ๊บ ชีวิตที่เคยอู้ฟู่ของเฉินจื้อก็เริ่มอยู่ยากครับ ข่าววงในบอกว่าแกหายหน้าหายตาไปพักใหญ่เลย เก็บตัวเงียบกริบ แต่แล้วจู่ๆเมื่อวานนี้รัฐบาลกัมพูชาก็โผล่มาประกาศว่าจับได้แล้วนะจ๊ะ แล้วก็ส่งให้จีนไปเรียบร้อยแล้วด้วย
ตรงนี้แหละครับที่มันเอ๊ะ หลายคนตั้งข้อสังเกตว่าทำไมกัมพูชาถึงไม่ส่งตัวเฉินจื้อให้สหรัฐ ทั้งๆที่สหรัฐเป็นคนเปิดประเด็น เป็นคนต้องการตัวมากที่สุด และมีหลักฐานแน่นหนา คำตอบแบบกำปั้นทุบดินก็คือ กัมพูชาไม่มีสนธิสัญญาส่งผู้ร้ายข้ามแดนกับจีนในทางทฤษฎี แต่ในทางปฏิบัติ จีนคือลูกพี่ใหญ่ของกัมพูชาไงครับ แต่เหตุผลที่ลึกซึ้งกว่านั้น ที่นักวิเคราะห์หลายคนมองตากันปริบๆ แล้วพยักหน้าหงึกๆก็คือ นี่มันคือยุทธการตัดหางปล่อยวัวหรือเปล่าครับ หรือภาษาบ้านเราเรียกว่า เชือดไก่ให้ลิงดู แต่งานนี้คนเชือดคือฮุนเซน ส่วนไก่คือเฉินจื้อ
การรีบจับตัวคนสนิทระดับนี้ แล้วรีบส่งออกนอกประเทศไปให้พ้นพ้นหูพ้นตา มันเหมือนกับการพยายามเคลียร์หน้าเสือให้ตัวเองหรือเปล่า พยายามตัดความเชื่อมโยงไม่ให้เรื่องมันลามปามมาถึงตัวคนใหญ่โตในรัฐบาลกัมพูชา โดยเฉพาะตระกูลฮุน เพราะถ้าปล่อยให้สหรัฐเข้ามาลุ้นลูก เข้ามาสอบสวนเองในกัมพูชา รับรองว่าไส้แตกแน่นอนครับ อาจจะเจอเส้นทางการเงินที่โยงใยไปถึงผู้ใหญ่หลายคนจนหน้าหงายกันทั้งประเทศก็ได้ และจุดพีคที่สุด จุดที่ทำให้สคริปต์นี้ต้องมีชื่อว่าฮุนเซนกลัวแล้วเหรอ ก็คือไทม์ไลน์ของเหตุการณ์ครับคุณผู้ฟัง ลองย้อนกลับไปดูปฏิทินนะครับ วันที่ สาม ถึง ห้า มกราคม พศ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ที่ผ่านมานี้เอง โลกทั้งใบเพิ่งจะช็อกตาตั้งกับปฏิบัติการสายฟ้าแลบของสหรัฐอเมริกา ที่บุกเข้าไปจับกุมตัวนิโคลัส มาดูโร ประธานาธิบดีแห่งเวเนซุเอลาถึงในบ้านเกิด แล้วหิ้วตัวขึ้นเครื่องบินไปขึ้นศาลที่นิวยอร์กสหรัฐอเมริกา หน้าตาเฉยเลยครับ ข้อหาที่มาดูโรโดนคือ Narco-terrorism หรือการก่อการร้ายด้วยยาเสพติดและคอร์รัปชันระดับชาติ นี่คือครั้งแรกในประวัติศาสตร์ยุคใหม่เลยนะครับ ที่สหรัฐบุกไปจับผู้นำประเทศอื่นถึงถิ่นแบบไม่เกรงใจใคร ทั้งๆที่ยังมีตำแหน่งอยู่ด้วย คุณผู้ฟังลองจินตนาการดูสิครับ ถ้าคุณเป็นผู้นำประเทศที่มีแผลเวอะหวะ มีข้อครหาเรื่องพัวพันกับธุรกิจสีเทา เรื่องคอร์รัปชัน หรือเรื่องละเมิดสิทธิมนุษยชน แล้วคุณเห็นข่าวมาดูโรโดนหิ้วปีกแบบนั้น เป็นคุณคุณจะสะดุ้งไหมครับ ฮุนเซนถึงแม้ตอนนี้จะถอยมาอยู่เบื้องหลัง ให้ลูกชายขึ้นเป็นนายกแทนแล้ว แต่ใครๆก็รู้ว่าอำนาจที่แท้จริงยังอยู่ที่ใคร และกัมพูชาเองก็ถูกเพ่งเล็งจากชาวโลกมาตลอด เรื่องเป็นสวรรค์ของแก๊งสแกมเมอร์ เรื่องการค้ามนุษย์ที่แก้ยังไงก็ไม่หายสักที แถมตัวเฉินจื้อที่เป็นหัวโจกเนี่ย ก็ดันเป็นที่ปรึกษา เป็นคนใกล้ชิด เป็นท่อน้ำเลี้ยง ที่ถ่ายรูปคู่กันโฉราขนาดนั้น มันเลยอดคิดไม่ได้จริง ๆ ครับว่า ปฏิบัติการอุ้มมาดูโรของสหรัฐเมื่อไม่กี่วันก่อนเนี่ย มันคือสัญญาณเตือนระดับโคตรอันตราย ที่ส่งตรงถึงบรรดาผู้นำเผด็จการ หรือผู้มีอิทธิพลทั่วโลกว่า ถ้าคุณล้ำเส้นเกินไป เราเอาจริงนะเว้ย
พอเห็นตัวอย่างสดๆร้อนๆจากเวเนซุเอลาปุ๊บ ไม่ถึงอาทิตย์ต่อมา กัมพูชาก็รีบจับเฉินจื้อส่งจีนปั๊บ มันบังเอิญเกินไปไหมครับ หรือนี่คืออาการกลัวเกมของจริง กลัวว่าถ้าขืนยังอุ้มยังปกป้องเฉินจื้อไว้อีก เป้าหมายรายต่อไปของสหรัฐอาจจะไม่ใช่แค่นักธุรกิจจีน แต่อาจจะเป็นคนในตระกูลฮุนเองก็ได้ ดังนั้นการส่งเฉินจื้อให้จีน จึงดูเหมือนเป็นทางออกที่เจ็บน้อยที่สุดครับ คือยอมเสียแขนขา ยอมตัดท่อน้ำเลี้ยงทิ้งไปซะ เพื่อรักษาหัวเอาไว้ อย่างน้อยส่งให้จีนก็ยังคุยกันรู้เรื่องกว่าส่งให้สหรัฐจริงไหมครับ จีนอาจจะเอาไปขัง เอาไปลงโทษตามกฎหมายจีน แต่คงไม่สาวไส้กลับมาเล่นงานฮุนเซนหนักเท่ากับที่สหรัฐจะทำแน่นอน
ตอนนี้กระแสในกัมพูชาก็เดือดปุดๆไม่แพ้กันครับ แม้ว่าสื่อหลักในประเทศเขาอาจจะไม่กล้าวิจารณ์อะไรมาก แต่ในโลกโซเชียลมีเดียในกลุ่มแชทลับๆ หรือเพจข่าวฝ่ายตรงข้ามเนี่ย ชาวกัมพูชาจำนวนไม่น้อยเลยนะครับ ที่ออกมาแสดงความเห็นในเชิงสะใจ และเรียกร้องไปไกลกว่านั้นครับ มีรายงานว่าชาวเขมรบางส่วน ย้ำนะครับว่าบางส่วน ถึงขั้นโพสต์เรียกร้องให้สหรัฐเข้ามาทำแบบเดียวกับที่ทำกับมาดูโรเลยครับ คือให้เข้ามาจับกุมฮุนเซน หรือผู้เกี่ยวข้องระดับสูงไปดำเนินคดีด้วยเลย เพราะพวกเขาเชื่อว่า เชื่อว่านะครับลำพังแค่เฉินจื้อคนเดียวทำเรื่องใหญ่ขนาดนี้ไม่ได้หรอก ถ้าไม่มีตั๋วช้าง หรือไม่มีคนคอยคุ้มกะลาหัวอยู่ ข้อกล่าวหาที่ชาวเน็ตเขมรเขาพูดกันก็คือฮุนเซนและพวกพ้องอาจจะเคยให้ความคุ้มครอง และได้รับผลประโยชน์มหาศาลจากเครือข่ายสแกมของเฉินจื้อหรือเปล่า เงินพันล้านหมื่นล้านที่โกงมา มันแบ่งไปเข้ากระเป๋าใครบ้างทำไมที่ผ่านมาถึงปล่อยให้พวกนี้ลอยนวลอยู่ในประเทศได้ตั้งนาน ทั้งๆที่ชาวบ้านรู้กันทั่วว่าตึกไหนทำสแกม แน่นอนครับว่าทั้งหมดนี้ยังเป็นแค่ข้อกล่าวหาและกระแสสังคมเท่านั้นนะครับ ยังไม่มีหลักฐานใบเสร็จยืนยันชัดเจนว่าฮุนเซนรับเงินจริงหรือไม่ เราในฐานะคนเสพข่าวก็ต้องฟังหูไว้หูครับ อย่าเพิ่งไปตัดสินใครร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ที่แน่ๆ คือภาพลักษณ์ของรัฐบาลกัมพูชาในสายตาชาวโลกตอนนี้ มันมัวหมองสุดๆไปแล้วครับ และอีกมุมหนึ่งที่น่าสนใจคือ จีนเองก็คงสุดทนเหมือนกันครับ การที่จีนยอมรับตัวเฉินจื้อกลับไปดำเนินคดี ทั้งๆที่ก่อนหน้านี้อาจจะเคยหลับตาข้างหนึ่งมาบ้าง มันแสดงให้เห็นว่าจีนเองก็เริ่มจะเอาไม่อยู่แล้ว เพราะเหยื่อส่วนใหญ่ของแก๊งสแกมเมอร์พวกนี้ก็คือคนจีนด้วยกันเองนี่แหละครับ เงินหยวนไหลออกนอกประเทศมหาศาล คนจีนถูกหลอกมาฆ่าแกงกันเองในกัมพูชา จนเป็นข่าวฉาวโฉ่ไปทั่ว รัฐบาลปักกิ่งเขาก็เสียหน้าครับ งานนี้เลยอาจจะเป็นการตบหน้าสั่งสอนเด็กดื้อในกัมพูชาทางอ้อมด้วยว่า จัดการให้เรียบร้อยซะ อย่าให้เดือดร้อนลูกพี่ สรุปง่ายๆ ให้เห็นภาพชัดๆนะครับคุณผู้ฟัง
หนึ่ง เฉินจื้อเจ้าพ่อสแกมตัวเป้งโดนจับแล้วและถูกส่งตัวไปจีนเรียบร้อย ปิดตำนานเจ้าพ่อ Prince Group ในกัมพูชา อย่างน้อยก็ในฉากหน้า สอง เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นแบบปุบปับทันทีหลังจากที่สหรัฐโชว์โหด บุกจับประธานาธิบดีเวเนซุเอลาทำให้วิเคราะห์ได้ว่าฮุนเซนอาจจะกลัวว่าไฟจะลามถึงบ้านตัวเอง เลยต้องรีบตัดไฟแต่ต้นลม สาม นี่คือการฟอกขาวครั้งใหญ่ของกัมพูชา พยายามจะบอกโลกว่า เฮ้ย ฉันปราบแล้วนะ ฉันไม่เกี่ยวแล้วนะ เพื่อลดแรงกดดันจากนานาชาติ โดยเฉพาะจากสหรัฐและจีน สี่ อนาคตของแก๊งสแกมเมอร์ในกัมพูชาน่าจะสั่นคลอนหนักครับ พอหัวเรือใหญ่โดนสอย รัฐบาลเริ่มไม่กล้าอุ้ม พวกตึกสแกม ตึกคอลเซ็นเตอร์ต่างๆ ในสีหนุวิล ในปอยเปตที่เคยเปิดไฟสว่างโร่ อาจจะต้องเริ่มมุดลงดิน หรือย้ายฐานหนีตายกันจ้าละหวั่น ซึ่งตรงนี้แหละครับที่เราต้องจับตาดูว่ามันจะช่วยให้สถานการณ์ดีขึ้นจริงไหม หรือแค่เปลี่ยนคนคุม เปลี่ยนชื่อแก๊งแล้วกลับมาทำเหมือนเดิม แต่ที่แน่ๆครับสำหรับใครก็ตามที่เคยตกเป็นเหยื่อ ไม่ว่าจะโดนหลอกให้รัก โดนหลอกลงทุน หรือมีญาติพี่น้องที่เคยถูกหลอกไปทำงานเยี่ยงทาสในนรกบนดินเหล่านั้น ข่าวนี้ก็น่าจะทำให้รู้สึกชื้นใจขึ้นมาได้บ้างนะครับว่า อย่างน้อยกฎแห่งกรรมที่มาในรูปของกฎหมายระหว่างประเทศและเกมการเมือง มันก็ยังพอมีจริงอยู่บ้างนะครับ คนทำชั่วถึงจะใหญ่แค่ไหน มีแบ็คดีแค่ไหน สุดท้ายวันหนึ่งที่ผลประโยชน์ไม่ลงตัว หรือภัยมาถึงตัว ก็โดนเท โดนทิ้ง โดนไล่ล่าเหมือนหมาจนตรอกได้เหมือนกันครับ เรื่องนี้มันสอนให้รู้ว่า ในวงการสีเทาไม่มีคำว่ามิตรถาวรหรอกครับ มีแต่ผลประโยชน์ล้วนๆ หมดประโยชน์เมื่อไหร่ก็เตรียมตัวเกมได้เลยครับ และนี่คือสถานการณ์ล่าสุดที่เกิดขึ้นสดๆร้อนๆเมื่อเช้านี้ ที่ผมรีบนำมาสรุปให้คุณผู้ฟังได้ฟังกันครับ ผมเชื่อว่าเรื่องนี้ยังไม่จบง่ายๆแน่นอน เดี๋ยวต้องมี after shock ตามมาอีกเพียบ สหรัฐจะว่ายังไงต่อ จีนจะสอบสวนเฉินจื้อแล้วซัดทอดถึงใครอีกไหม และฮุนเซนจะรอดตัวจากกระแสกดดันนี้ไปได้นานแค่ไหน คุณผู้ฟังล่ะครับ ฟังแล้วมีความเห็นยังไงบ้าง คิดว่าฮุนเซนกลัวจริงไหม หรือนี่แค่ละครฉากใหญ่เพื่อตบตาชาวโลก ลองคอมเมนต์มาคุยกันได้ข้างล่างเลยนะครับ แต่อย่าลืมนะ ขอภาษาที่สุภาพสร้างสรรค์ วิเคราะห์กันด้วยเหตุด้วยผลนะครับ เราคนไทยคุยกันแบบปัญญาชนครับอ้อและถ้าไม่อยากพลาดข่าวสารเจาะลึกทันโลกทันเหตุการณ์แบบนี้ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง จะได้รับแจ้งเตือนเวลาที่ผมส่งอัปเดตข่าวใหม่ๆ ไปให้ถึงหน้าจอมือถือคุณเป็นคนแรกเลยครับสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวไปเกาะติดสถานการณ์ต่อก่อน ถ้ามีความคืบหน้าอะไรเด็ดๆ จะรีบมาเล่าให้ฟังทันทีครับ สวัสดีครับ